เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามาจ,าจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ได้ไปที่อื่นซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกแปลกหูแปลกตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้นมันก็ผิดอะไรกับสัตว์อาจึงเห็นได้ว่าศาสนาเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและปียาความประพฤติมรา,ารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒน,ธ,นธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากเพื่อศาสนามารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมัญยาที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบ,บุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ต้องนึกถึงวมเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากพุทธศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับวัดพุดง,ง่ายๆว่าง,งั้นเลย คือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวดัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระนม้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลําดับลาดาส่วนมากก็เป็นลูกพระมาทริยามายาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกจิตพระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้า,ข,าข้าวกนันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุทธกิยายาอาการที่แสดงออกจึงงน่าดูน่าชมฉั้นต่อมาสั์คนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไปเลยลำดับลำดับกิิยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยแล้ว,ลวมันก็แปลกหูแปลกตาไปเลยก็ยึดออกมา ครข้า,ขากันบางอย่างก็่าเป็นค่าสิ์ต่อตัวเองโดยที่เจ้าตัวเข้าใจเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าสิ์ต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันข้าวกันหมดนี่คำว่ะพุทธแค่จะไม่ปรากหดแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงกรบพ้อมหน้าของกิเลส เรามีความอยากรู้อยากเห็นดับเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาส,สัมผัสสัมพันธ์ทางตา,งตา,งตางหูจม,มูกท้งกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้วยิ่งติดยิ่งพันนง,งา่ายๆซึมซาบเขายึดได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้าถึงใจการกแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจในนมันก็เลยเผยไปเผยไป ผลทุท่ายกามาตำหนิศาสนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์กดถ่วงความจเจริญของประเทศชาติบ้านมเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรการในไมัยแม้แต่ครัง้งพุทธกาลก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเรานั่น สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นแต่น,นี้มีจนำนวนมากเขราะมีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลังัลศาสนาที่มีพระมหาศาลก็ไม่มีและถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม,ไม่ออกมาจากพ่อจากแม่ และพ่อแม่ก็ไม่สาคัญยิ่งกว่าประชาชนนัดไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสาคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนกตันดูคนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าศัก์ิ์คนที่ว่าถือความถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนะมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญเห็นศาสนาเครื่องดับแปลงกายวายใจให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยระดับนี้ก็เป็นของสำคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้านี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆ ถือว่าสิ่งที่ต่ำๆว่าเป็นของดีอของกระสิฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดรอูอย่างโดดไหมแถบเวงจันท์ข้ามเมืองเมืองไทยแล้วนะวันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชนเมื่อเพื่อประชาชนประชาชนโดดหนีทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ก็จะตายประชา,าะชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนยิงเป็นอย่างนั้นเราพี่นาดูสิมันเพื่อใครตอนนี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่า,าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกน,นี้สัตว์โลกผ่านฟังสิไม่เรียกประชาชนไม่เรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแนมะ้แต่าสเดียรสานก็ให้อาภายัย ให้มีสิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่า,า,าศาสนาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อาศาสนาไม่มีความสํามคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เพราะศาสานาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายที่ดูใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มี ความสม่ำเสมอเห็นความสำคัญของก,การยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสำคัญเพียงเท่านั้นแล้วทำลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ข่าคิดหน้าคิดหายเลยโดยมีความเมตตาปานนี่เลยนี่เหลือประชาชนาสำคัญอย่างนี้เหรือสำคัญในทางตาย่ามดีแต่สำคัญในความร่วเยืนเป็นสุขนี่แหละเรื่องของจิเล่มันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม ใครจะเสษสรรพันยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลําดับลาดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นเอาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่เาเพื่อตามเปตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้ยงไหมศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งของพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการยังดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึ้งการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ยังไม่รู้เร่ยงสาภาวะพาราสอนมาด้วยมารยาสอนโดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับธรรมดา นี่มันขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตูปัฏฐานังปุตตดาและสังกหัวให้อธรรมประถาคุรแลบิดามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนถ้ามีความไม่เงินเป็นสุขย้ายเกิดความกระทบกระเทืนอันใดอี่เป็นการอบช้ำพนาจิตใจนล่เปการสงการสงเคราะห์ภัญยาบุตร ปุตตดาลักสังกะโหงมความจงครหบบุตรภรญยาหลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้อาศาสนาไม่เป็นของสําคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมันรู้เรากลัวจะไปเจ้าแย่ยงเอาหางเขมาใส่ที่แล้วสุนัขก็จะเดือดร้อนอไปแย่ยงเาหางมันก็หวงที่ไปแย่ยงหางมันมันกัดออกแล้วหาสุนัขมันทํา กัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุน,นัขอีกนีให้เลยเกิดฆ่าสุกินไปจนกระทั่งสุน,นัขไม่เดือดร้อนตั้งแต่มันตลอดสุน,นัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็ต้องไม่มีก็จะ,จะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้จนไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็กระชันได้ครับหัวหงห่วงกัดมาบ้างพอกัดพอวิ่งหนกีก็วิ่งหนีไงตัวลงก็โกรธหรือเกลียดแั้นนะเขาตามฆ่าสุน,นัขเลย มันจะเป็นอย่างนั้นเราเห็นน,น่้ชัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันราวฟ้ากับดินเลยพระพุทธยากึงำตองตสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีถ็งมีสมบัติเงนินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้น ให้ล่วงล้ำไม่ให้กดขี่บังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายเห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะซ้อนไปหมดนี่กระปุกถึงหนึ่งศาสนา มหากษัตริย์เป็นของำํานองไรบ้างย่นอเนเข้ามาภายในจิตใจของเราศาส,สนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่วมโมชิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มีมีแต่ส่งเสริมรักษาเพื่อถ่ดีคือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสรุปกง่าวจริงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่ศาสนาธรร,รมและเป็นผู้จะได้ร,รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉเพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี้ยปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอน ก็ได้รับความเ่เย็นเห็นประจั์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราเฉพาะอย่างยิ่งการอารมทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแน่แสนงอนเป็นตัวพิษตัวภัยเพราะกิเลสยุ่แย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับรักทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่เองยุ่แย่ก่อกวน แตกให้ทำลายให้วให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนะเอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่กว่าควรองนี้ริงไม่จริงไม่สาคัญข,ขอให้ยุได้แย่แล่าก็เป็นคนหูเบาจิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาอืเชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนมุ่มวายทลายก็ไม่มาคำนึงไม่บวกไม่ลบดูผลที่ เกิดขึ้นจากการยุ่ยแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความยุ่ยแย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นนียร้อนตังเข้าไปร้อนตังเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหรร้อนเพราะเหตุอะไรอย่างมากก็บ,บ่นมัน่งหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปนันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในจิงนี้ถ้าไม่ค้นรู้สาเหตุในสิ่งที่มันทาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องยุ่ยแย่กบฏอยู่เวลานี้นอกจากตัวสําคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ เราเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจึงเป็นญาสําคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสาคัญอันนั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัยก็จืดจางหายไปโดยลำดับ ก็ยอมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิจตัวไพรใจก็มีความสงบลมเย็นบางท่าที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงจใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะเราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวัน คือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุนวายประจำจิตจิตทั้งดวงเลยเป็นที่ก่อไฟอเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองที่เตารีดก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือปันหาอาสวะมันเผาโรนจิตใจอยู่ตลอดเวลาสถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อได้รับการอบรมเข้าโดยลำดับมีกิจกรรภาวนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปะธรรมเป็นเครื่องแผดเผาใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวาย ใจที่เป็นเหมือนกำหันก็ค่อยหยุดความหมุนติวต้วๆนั้นนิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเหื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่เป็นเครื่องเทียบก,กันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมาแล้วก็มีทาง และมีความพยายามที่จะแก้ไขเรืองงับดับสิ่งนั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำดับนั้นจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่ยอมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอัน,นี้เพราะการภาวนา เพราะการบังคับจิตด้วยสติเป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ปล่อยให้จิตคิดแต่หาสิ่งที่จะก่อกวนตนเองหรือมาเผาหลนตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบาย นี่เห็นความสำ้ำพันของตัวขึ้นมาแล้วศรัทธ,ธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัจฉริศรัทธ,ธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็าตามแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากระพยายามยิ่ง ขึ้นไปโดยลำดับจนห้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่าน,นี้ไปโดยลำดับเท่านั้นสุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความต้คงกามรมั่นหมายรูปคาําคคำเพราะความไม่แน่ใจ,เพ,ใจเพราะความสงสัยเพราะความสอแสวงโดยความเสื่อซส่าของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์มันก็ต่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลัก ยึดอันดีแล้วที่นี่เรากับโลกเรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วที่นี้ไม่ค่าคราวกันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจเมื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบลมเย็นภายในจิตเดินอยู่ก็เย็น มีความรุ่นเริงบันเทิงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้าขอหงอยเข้ามาแทกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่นนั่งอยู่ก็ภาวนารุ่นเริงบันเทิงแต่กับอัดก,กับธรรมคือความสงบเปลี่ยนใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นธรรมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเฟ้นได้ เพื่อำนาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเบียนใจนั้นเป็นฐานสาคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขิพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วแต่เพราะอย่างยิ่งจิตเป็นของสําคัญเราพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาขั้นโดยลำดับ นี่เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำหนับลำหนักรู้เรื่องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกันแต่ก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยกำหนดเข้าภายในจิตใจนี่มันสว่างโลดเลยว่าเบากับเบากบ เหมือนนวงเบาไปทั้งทั้งร่างกายเนี่ยความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนักอึ้งเหมือนภูเขาดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นลุงบันถึงบันคืนปีเดือนผ่านไปก็ไม่สนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่ส,ใสนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้จเจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขจัดแจงสิ่งที่จะทํา ให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำหนักอีกก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญขึ้นตามความเพียรตามความพยายามตามความส่งเสริมอยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงอะทีน่นี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยลาก็ว่าไปอยู่หนุออวกาศนั่นือทีน่นีเพราะจิตมันสูง จิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเพี่ยนของตอนอยู่ที่ไหนก็สง่า่าเผยนี่ดูสิเหรอผลเห็นเห็นประจกักษ์พายในจิตปัญญาพิจนารณาอยู่โดยลำดับในสินต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธสทางตาทางหูทางจงมูกทางลิ้นทางกาย แก้ไขถอดถอดนออกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลาดับขาดไปโดยลําดับลำดับผมสุดท้ายก่อนแยกอูด <Yeah. S 2> เสียงกลิ่นลสเครื่องสัมผัสก็แยกออกเขาได้จากกันได้อูเวทนาสัญาทั้งขาหนึ่งานก็แยกจากกันได้ด้วยปัญญาจิตกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกัน,นออกได้ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยก เมือนมีอะไรไว้ที่จะแยกเรากับเป็นยอดแห่งิยอดแห่งธรรมแสนสบายนี่ศาสนาธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจทางศาสนาธรรมเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าข้ามาสู่ธรรมประทีศคือความสว่างสวัยอันมุยสุดหุดผ่องภายในจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเป็นไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละยกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสเื้อยกันทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็นกลายเป็นใจม่มีคุณค่าเห็นทีงนั้นเหนนี่ว่าเป็นคุณค่าไปทั้งหมดหลงโลกหลงมิงารานหลงจนเป็นบ้าทั้งสด้งร้อนมันมีเต็นแผ่นดินปวลงเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา มันเป็นบ้านูนทุ้แห่งตัวหนโลกมันร้อนกนร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์ตนเองมังนไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจของที่เลสตัณหาวิชาปิดมืดมิด,มดปิดตายาไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อํานาจวาสนาของตนเองเข้าไปกดขี่บังคับโลกทั้งโลกมันร้อนทั้งหมดคนมนุษย์ภาษีภาษาก็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้น พราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอํานาจมากเลยมันร้อนไปหมดเนี่ยน่าเราดูนี่ยความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจของเจเลกกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งธรรมมันผิดกันขนาดนั้นแม้ยอยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็น เป็นบ้าไปสุดๆดร้อนๆนั้นกับเวลาที่เวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็น,นาก่าขยักขยันในตัวเองนี่เราพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่าตามถนนทางเดงโงนงอกางานอยู่าตามถนนทางแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาเป็นต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกแห่งนั่นแลแล้วบ้าท้งนี้นี้เป็นบ้าที่ก่อควร ทำความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายหลายความเลยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงบ้าเพลนผ่านบ้าอำนาจบ้าถสนาบ้าความรู้วิชาลโลกมันน้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามองดูเหตุดูผลบ้าความอยากอยากใหญ่อยากโตอยากความโลกความสงสารทั้งงติดแต่ชาก็ติดตัวก็ไม่มองดูบ้าลืมตายมี มันทำให้โลกร้อนแต่ที่จะนาวความตายแล้ววันสักสองหนตอ่นั้นือพอจะมีเบรกห้ามล้อบบ้งเานโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างนี่พวกเราผู้ประพปฏิบัตินั้นจึงควรให้มีทั้งหันเร่งคือเร่งต่อความภาคเพียนเพื่อจะสังสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยลำหนัะ หมุนพวงมาลัยไปตามเส็นทิศทางเดินแห่งคมที่ท่านทรงส,งสอนไว้วเบรกหรือยับยั้งสิ่งที่เห็นมาไม่ดีระหวห่างไี้ดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ไร้ทุกข์วความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับภัยความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้วก็เป็นความสุข ไทยเป็นผู้รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญต่งนั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกข์แก้ทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือแต่ทํำล้วนๆภายในใจิตใจนั่นแหละท่านโลกเย็นนตรงนั้นเย็นที่บุคคลผู้นั้นสงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบาย ตายก็ไม่ต้องมาห่วงมายายกับซากกับศพไมต้องเก็บไม่ต้องเเขวถจะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําศพให้เราดีๆทำให้ม,มันดีไปอะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่ไปอย่างนี้เลยทำไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขไมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญเลยของร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตาย มันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วมันจะไปห่วงปใย,ยอะไรกับกระดูกทราบผีตายนั่นเองอยังไม่เห็นโทษของมันหรือขนาดเน่าเสียไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมนันหรือมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วมันตายจนเน่าเสียนี้ไปห่งไปห่วงอะไรมันอ,อีห่วงตัวจิตนี่ที่จะไปะหากอพกพบกาดชาติไปหาจับจองป่าชา้าน หงตัวนี้สร้างกุศลาธรรมมาลงที่ตรงนี้ใครมีความเฉลียวฉลาดทันกับกลมายาของเกียรติอาสวะอหนนเหตุเห็นผลกับตัวเองโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องเป็นถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่สมกับเราเป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธท่าแปลว่ารู้ พระพุทธเจ้าหมายถึงผูร้รู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์น,นี่ศาสนาพุทธเราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในาสิ่งที่มันเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในาจิตพยายามแก้ไขโดยลำดับเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเยือามาเป็นอุปสรรค พิจารณามันรอบไปหมดเป็นกับตามก็อันเดียวกันเลยระหว่างก็ธาตุอันเดียวกันไปตื่นมันอะไรทั้งเกิดทั้งตายตื่นอะไรผู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นอยู่รู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิตมันตื่นเต้นจิตรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตพอตัวถึงมองพอแล้วก็สบาย หายรูแย่ก่อความเองรท่างนั้นอาละเอวา